เตานะครับ ข้าวต้มให้มันสุกก่อนนะครับ มีกระพงนะครับปลากระพงเนี่ย หั่นเป็นชิ้นๆไว้นะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับโล450นะครับเนื้อปลาล้วนๆเนี่ย ในไทยราม่านะครับ เดี๋ยวเดือดก่อนนะครับถึงใส่ลงไป คนมิโซะซุปนะครับ ให้เข้ากับข้าวต้มนะครับ จะมีรสชาติเขาอะ อร่อยนะครับมิโซะเนี่ยสาหร่ายเขาก็แตกมาแล้วเต้าหู้ก็แตกมาแล้ว ใส่เลยครับ ปลากระพงนะครับ นี่ครับเราต้มไว้ครับเป็นข้าวต้มนะครับมิโซะซุปนะครับ เนี่ยซื้อมาซองไม่แพงนะครับเนี่ย จากโลตัส ในนั้นมีประมาณ8ซอง8ชุดนะครับ8ชุด เนี่ยถุงเป็นอย่างเงี้ย โอเคข้าวต้มมันเยอะไปก็เอาแค่นี้พอ เนื้อปลา ปลากระพงนี่ กระพงทะเลนะครับวันนั้นซื้อมาจาก ตลาดไทยราม่าโรงเรียนใหญ่นะครับเนี่ยเนื้อชิ้นใหญ่ๆตอนใหญ่ๆนะครับ ต้มมิโซะซุป ลองทำกินดูนะครับ สวรายงานครับครัวที่ไม่อยากทำอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดครับ จำยี่ห้อไว้ให้ดีนะครับ รสชาติใครรสชาติมันนะครับ ก่อนนอนครับ สวรายงานแก๊งลูกแมว จะออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับนี่นำมาเขี่ยกันดูนะครับ เนี่ยปลาใหญ่ๆนะครับปลากระพง ครับ มีขิงมีอะไรนะครับ เราต้มไปก่อนนะครับขิงกับ ปลากระพงทะเลเนี่ย แบ่งไว้ 3-4 ชิ้นเราซื้อมาตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ อ่ะกินข้าวพร้อมกันครับดึกแล้วตอนนี้ จะ4 ทุ่มแล้วนะครับ อันนี้อาหารเก่าครับ ของใหม่ครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วนอนนะครับ สวรายงานอีกครั้งครับแก๊งลูกแมว บอกตามตรงครับเพื่อนๆบอกตามตรงครับเพื่อนๆอร่อยมากครับ นี่หาทำกินกันนะคนแก่ชราเหมือนผมเนี่ย นี่เอามานี่มาซองหนึ่งนะครับมันมี ทั้งสาหร่ายเนี่ยมันขึ้นมาเองนะครับแล้วก็มีเต้าหู้ แล้วก็มีน้ำซุปมิโซะอย่างเงี้ยเอามาใส่กับปลาที่เราต้มไว้นะครับ ต้มขิงไว้ด้วยนะข่าตะไคร้มะกรูดแล้วต้มใส่ขิงไว้เนี่ย มีขิงเป็นเส้นๆอยู่เนี่ย เอามาใส่ดูนะครับอร่อยมากครับเนี่ยข้าวต้มปลากระพงมิโซะซุป ลองหาทำกินกันเพื่อนๆอร่อยมากครับ